เลขนำโชคตามวันเกิดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปด สีนำโชคสื่อนำโชคและแนวทางเสริมดวงครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เลขนำโชคตามวันเกิดครับคลิปนี้เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปด วันนี้อยู่ผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขครับเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้ <laughs> นะครับนะก็ ทีมงานนะครับก็มีคนเดียวนะมีอาจารย์แมนคนเดียว <laughs> รับหน้าที่หมดทุกอย่างนะครับนะณตอนนี้อ่าณตอนนี้ณตอนนี้ณตอนนี้นะครับยังไม่มีทีมงานนะครับเดี๋ยวเผื่อในอนาคตเนี่ยบอกไว้ก่อนนะในอนาคตอาจจะมี คอนเทนต์นะครับที่อาจจะมาจาก นักพยากรณ์ท่านอื่นบ้างแต่ในอนาคตอันไกลอ่ะอันไกลไม่ใช่อันใกล้นี้หรอกนะครับ เผื่อเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยนะเปิดสอนนะโหราศาสตร์แล้วก็ผลิตลูกศิษย์ลูกหาออกมานะครับ เพื่อมาช่วยนะเป็นหนึ่งในทีมงาน <laughs> พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อนนะครับอ่ะแต่ตอนนี้ณวันนี้เวลานี้นะครับก็ยังอยู่กับ หมอแมนนะครับเช่นเคยนะ สำหรับเลขนำโชคตามวันเกิดนะในงวดที่แล้วนะครับก็ พลาดหวังไปพลาดเป้าไปนะ พลาดเป้าไปนะครับเพราะว่าในส่วน รอบที่แล้วเนี่ยจะเข้าไปในส่วนของเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีซึ่งจะเป็นเลขราศีสิงห์นะคราวที่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเลขยามนำโชคเลขดาวเด่นนะเลขสูตรนำโชคนะครับอ่าก็ ประมาณนั้นอ่ะไม่พูดซ้ำแล้วกันอ่ะเลขที่เข้าไปไปดูได้ในคลิปตรวจการบ้านแล้วกันนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเข้าน้อยนิดนึงนะครับเรามาลุ้นกันต่อนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับส่วนตัวของใครของมันได้เลขไปแล้วนะลองนะลุ้นดูนะครับของแต่ละบุคคลเนาะเผื่อเข้าขึ้นมาเผื่อเลขมาจะได้ไม่เสียโอกาสนั่นเองนะครับ เอาละนะครับเราไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันในส่วนของเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับอ่ะเจอวันไหนเดี๋ยวพูดถึงวันนั้นเลยนะครับเอาเป็นว่าเอ่อเริ่มที่วันพุธกลางคืนก่อนนะครับพุธกลางคืนเนี่ยอ่ะดูดวงของคุณวันนั้นเนาะสื่อนำโชคเนี่ยอย่างแรกก็พิจารณาจากเพื่อนฝูงนะเพื่อนฝูงคนที่คุณเนี่ยกำลังอ่าเราเรียกว่า ใกล้ชิดณขณะนี้หรือมีกิจธุระมีกิจกรรมบางอย่างที่ทำร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานกลุ่มนะครับการทำอะไรที่ต้องการความร่วมมือกันนะครับมีการร่วมหุ้นลงทุนนะหุ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าเพื่อนฝูงนะเพื่อนร่วมงานนะครับสื่อนำโชคจะมาจากตรงนี้ นะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ พุธกลางคืนให้พิจารณา จากเลขบ้านเลขรถของตัวเองนี่แหละแต่อาจจะเป็น เลขบ้านเลขรถนะเป็นรถหรือบ้านที่เป็นมือสองนะครับนะเป็นมือสองหรือว่าถ้าไม่มือสองก็คือมีตำหนินะครับเช่นมีการขูดขีดเฉี่ยวชนในช่วงนี้นะครับหรือมีการ maintenance ซ่อมแซมนะถ้าในเรื่องรถยนต์เนาะส่วนถ้าเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับอาจจะมี ซ่อมแซมนะครับ ไฟตกไฟขาดนะท่อน้ำรั่วหรือว่ามีการ maintenance มีการ renovate ในช่วงนี้นะครับถ้ามีเหตุการณ์ประมาณนี้นะสามารถที่เอาเลขบ้านเนี่ยมาลุ้นโชคได้นะครับพุธกลางคืนเนี่ยก็อย่าลืมนะแต่อะไรที่ใกล้ตัวที่สุดก็คืออ่าเช่นเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นสื่อนำโชคที่ใกล้เคียงมากกว่านะครับ แนวทางเสริมดวงนะครับ พูดกลางคืนนะอ่ะแนวทางเสริมดวงให้เน้นนะครับทำเกี่ยวกับเด็กนะเกี่ยวกับเด็กนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพอ่าผ้าขาวห่อศพนะครับคือใครจะทำบุญลงศพก็ได้อ่าเมนเผาศพอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ว่า อันดับแรกเนี่ยให้เน้นไปที่ผ้าขาวห่อศพคือผ้าดิบอะผ้าดิบห่อศพก่อนนะครับเลขนำโชคสามเลขนะครับคนวันพุธกลางคืนได้แก่สี่ เจ็ด แปดนะครับสีนำโชคเน้นสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับ ต่อมานะครับขอมาที่คนวันเสาร์แล้วกันนะนะเห็นใกล้ๆกันนะครับ คนวันเสาร์เนี่ยนะครับนะอย่างแรกนะครับสื่อนำโชคอยู่ที่คุณพ่อนะฮะหรือว่า ญาติผู้ชายนะครับญาติผู้ใหญ่ผู้ชายคุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณลุงเนี่ยพวกนี้นะครับเข้าเกณฑ์ทั้งหมดเลยอย่างที่สองก็คือที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวกับคุณพ่อด้วยคือรถของคุณพ่อนะครับบ้านคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะหรือรถที่แบบอ่าเราเอาไปให้คุณพ่อใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> หมอแมนก็มีรถคันหนึ่งเอาไปให้คุณพ่อใช้นะครับคือรถเป็นชื่อเรานะเราซื้อนะแต่เอาไปให้คุณพ่อเนี่ยใช้งานอำนวยความสะดวกให้ท่านอ่านะครับก็เนี่ยแล้วหมอแมนคนวันเสาร์ด้วย อ่าเดี๋ยวว่าจะนะซื้อนะครับอ่าส่วนอ่ะใครอยากทราบนะถือว่าแบ่งปันกันอ่าเพราะเลขคันนี้เนี่ยอ่าเคยออกหวยมาหลายทีหมอแมนเคยถูกมาหลายรอบแล้วนะครับนะเลขรถคันนี้ก็คืออ่า สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่าเก้าห้าห้าเจ็ดอ่า สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้าห้าห้าเจ็ด นะครับอันนี้คือรถคันที่อ่าซื้อแล้วก็เอาไปให้คุณพ่อนี่ใช้ที่ต่างจังหวัดเออนะครับก็เข้าเกณฑ์กับเกณฑ์คนวันเสาร์พอดีเนี่ยลองดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็สื่อนำโชคอีกจุดหนึ่งนะครับของคนวันเสาร์นะก็คือเกี่ยวกับต่างประเทศนะเกี่ยวกับต่างประเทศใครที่เดินทางในช่วงนี้นะครับไปต่างประเทศนะจะเป็นเลขแบบเลขไฟบินอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเลขห้องพักที่เราไปพักที่ต่างประเทศเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับลองพิจารณาดูเนาะ แล้วก็แนวทางเสริมดวงครับคนวันเสาร์เนี่ยอย่างแรกนะครับทำเกี่ยวกับเตียงคนไข้นะครับเตียงคนไข้นะก็ไม่ต้องอธิบายเนาะเตียงคนไข้นั่นแหละแล้วก็อย่างที่สองก็คือรถวีลแชร์นะวีลแชร์ที่คนไข้อะนั่งอ่ะเออนะครับนะคือทำสองอย่างนี้นะครับคือเราจะออกทรัพย์ปัจจัยบางส่วนก็ได้หรือจะออกทั้งหมดเลยก็ได้ก็หาโอกาสทำบุญตรงนี้ดูนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับคนวันเสาร์ได้แก่เจ็ดสี่สามนะฮะสีนำโชคเน้นสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับ ต่อมานะครับเรามาที่คนวันอาทิตย์ละกันนะครับคนวันอาทิตย์ครับสื่อนำโชคอย่างแรกพิจารณาจากคุณแม่นะครับคุณแม่นะรวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับจะเป็นคุณป้าคุณย่าคุณยายนะอ่าที่เป็นเพศหญิงเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่สองเนี่ยนะครับจากคุณแม่แล้วเป็นไงฮะมาที่คุณลูกนะ บุตรหลานบริวารนะคนวันอาทิตย์เนี่ยจะได้โชคจากบุตรหลานบริวารรวมถึงผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยคือถ้าคุณทำงานนะครับแล้วช่วงนี้นะผู้ใต้บังคับบัญชาก็จะสามารถช่วยเหลือนะครับสนับสนุนนะหรือว่าทำตามคำสั่งทำตามที่เราต้องการได้ support คุณได้นะครับหรือถ้าพูดเรื่องโชคลาภนะครับคุณก็ให้เอาเลขเนี่ยจากลูกน้องก็ได้นะครับหรือว่า เอาเลขที่เกี่ยวกับลูกน้องเราเออลูกน้องก็อาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างสักอย่างหรือช่วงนี้ลูกน้องขึ้นบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่หรือลูกน้องเนี่ย ซื้อรถใหม่นะเราก็ขอซื้อเลขนะเลขบ้านเลขรถของลูกน้องเนี่ยก็ได้นะครับอ่านี่คือคนวันอาทิตย์นะครับแนวทางเสริมดวงครับคนวันอาทิตย์เนี่ยนะก็เน้นเกี่ยวกับเด็กนะครับบ้านเด็กกำพร้าบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนนะครับหรือว่าเราจะเอื้อเฟื้อในเรื่องของทุนทรัพย์นะอาหารกลางวันเด็กหรือว่าการเรียนของเด็กๆเนี่ยก็ได้นะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับคนวันอาทิตย์ได้แก่สอง หนึ่ง ห้านะครับ สีนำโชคครับเน้นสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ ต่อมาครับเรามาที่ <coughs> คนวันพุธกลางวันอ่าพุธกลางวันนะครับพุธกลางวันเนี่ยสื่อนำโชคนะครับอย่างแรกพิจารณาจาก ตัวคุณเองก่อนเลยนะครับตัวเราตัวเรามีเลขอะไรบ้างนะครับเลขวันเกิดนะครับเดือนเกิดปีเกิดนะครับอ่าแล้วก็ จุดที่สองนะครับก็คือเอกสารที่เกี่ยวกับตัวเราเช่นนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเลขใบขับขี่อะไรเงี้ยนะครับนะหรือบัตรประจำตัวแล้วบัตรประจำตัวพนักงานนะครับบัตรประจำตัวนักศึกษาอะไรเงี้ยคือเลขเอกสารส่วนตัวนะนึกออกไหมนะครับบางคนอาจจะไปซื้อพวกเลขพาสปอร์ตเลขวีซ่าอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีเลขอยู่นะเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดนะครับขอให้เป็นเอกสารเกี่ยวกับตัวเรานะได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเอาแค่นี้ก็แล้วกันทุกคนน่าจะมีแหละอย่างน้อยๆก็ต้องเลขบัตรประชาชนเนาะแนวทางเสริมดวงครับให้ไปทำคล้ายๆคนวันเสาร์ครับพุธกลางวันเนี่ยอย่างแรกก็คือหาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเตียงคนไข้นะครับเตียงคนไข้เตียงผู้ป่วยนะครับอย่างที่สองก็คือวีลแชร์นะครับเก้าอี้ล้อเลื่อนอ่ะที่คนป่วยใช้นะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับคนวันพุธกลางวันได้แก่หกสี่สามนะครับหกสี่สามสีนำโชคสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ ต่อมานะครับเรามาที่คนวันจันทร์นะครับคนวันจันทร์คนวันจันทร์อย่างแรกครับสื่อนำโชคของคุณนะครับเกี่ยวกับที่ดินนะครับที่ดินนะเลขที่ดินนะครับเอกสารเกี่ยวกับที่ดินไม่ว่าจะเป็นการขายการซื้อการจำนองนะฮะเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นี่ได้หมดเลยนะครับ จุดต่อมานะครับก็คือเคหังเคหสถานเห็นไหมนอกจากจากที่ดินแล้วเนี่ยยังเป็นสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับก็คืออาจจะเป็นบ้านเป็นตึกเป็นคอนโดอะไรพวกนี้นะครับนะแต่ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นของที่เราไปเช่าก็ได้นะครับไปเช่าเช่าอยู่อาศัยอย่างเดียวหรือจะเช่าทำงานทำธุรกิจนะครับคุณสามารถเอาเลขตรงนี้มาลุ้นโชคได้ถ้าคุณแบบว่าอยากซื้อเลขแบบตึกที่คุณทำงานอย่างเงี้ยชั้นหรือตึกอย่างเงี้ยก็ได้นะบางทีไม่ต้องเป็นเลขบ้านก็ได้นะครับนะแล้วแต่นะว่าคุณจะชื่นชอบเฮ้ยเลขอันไหนที่มันดูเข้าท่าเข้าทีใช่ป่ะก็ลองพิจารณาดูนะครับแนวทางเสริมดวงนะครับก็แน่นอนครับเมื่อจะมีโชคเกี่ยวกับที่ดินเนาะคุณก็ต้องทำบุญที่ดินนะครับทำบุญด้วยการร่วมบริจาคที่ดินนะครับให้กับวัดหรือว่ามูลนิธิต่างๆเนี่ยที่เป็นประโยชน์ก็ได้นะครับแล้วก็อีกข้อนึงนะครับให้คุณหาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับของมีคมนะครับ ของมีคมเนี่ยจะเป็นใบมีดโกนก็ได้นะจะเป็นมีดผ่าตัดเป็นเข็มฉีดยาเนี่ยได้ทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นอุปกรณ์การกีฬาให้กับเด็กๆก็ได้นะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขนะครับคนวันจันทร์ได้แก่สองหนึ่งห้านะครับสองหนึ่งห้าสีนำโชคครับสีเหลืองสีขาวและสีแดงนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครสงสัยว่าเฮ้ยอาจารย์แล้ววันวันจันทร์เนี่ยใช้สีแดงได้เหรออ่าว่าสีแดงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีกาลกินีของคนวันจันทร์ใช่ไหมอ่าแต่บอกนิดนึงว่าณวันนั้นใช้ได้ <laughs> ณวันนั้นนะณวันที่สลากออกใช้ได้นะครับ <coughs> เอาละต่อมานะครับเรามากันที่คนวัน อังคารอ่าคนวันอังคารครับคนวันอังคารเนี่ยนะครับสื่อนำโชคอย่างแรกคือคู่ครองคนรักนะครับรวมไปถึงนะครับหุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยนะครับ คู่ครองคนรักเนี่ย จะมีคอมเมนต์อยู่นิดนึงนะครับ จะต้องเป็นคู่ครองคนรักที่มีตำหนินะมีตำหนิก็คืออะไรเคยมีชีวิตครอบครัวมาแล้วเคยใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วเคยมีสามีมาแล้วเคยมีภรรยามาแล้วนะครับต้องมีตำหนินิดนึงเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมานะครับหรือมีลูกติดมานะครับ การมีตำหนินะครับอาจจะเคย ต้องคดีความมาแล้วต้องคดีความมาหรือนะครับ เป็นคนที่เคยเปลี่ยนศาสนามาอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับถือในทางโหราศาสตร์นะถือว่าเป็นคนที่มีตำหนิ <laughs> นะครับอันนี้เข้าใจกันนะอ่างดดราม่านะครับ การมีตำหนิในทางโหราศาสตร์จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าอ่าใครที่มีคู่แบบไม่ได้จดทะเบียน นะฮะคือเหมือนมีคู่ลับๆนะอ่าไม่ได้จดทะเบียนแต่งงานแต่ไม่ได้จดทะเบียนหรือจดทะเบียนแต่ไม่ได้แต่งงานอ่าแบบลับๆคือคนไม่ค่อยรู้อะว่าคุณมีคู่อ่ะอ่าคุณไม่ค่อยเปิดเผยอะไรเงี้ยมีถ้าเป็นคู่แบบไม่เปิดเผยอ่ะนะนะอันนั้นเนี่ยสื่อนำโชคจะมาจากคู่ลักษณะนั้นนะครับแหมจริงๆไม่อยากจะทายเลยนะแต่ว่าถ้าตามตำราเนาะอาบูดนิดนึงปัตตานีพยายะ <laughs> ปัตตานีก็คู่ครองพยายะเนี่ยปกปิดซ่อนเร้นเห็นไหมอ่าก็คือพูดง่ายๆว่าคู่ที่ปกปิดซ่อนเร้นนะครับนะพูดแค่นี้ละกันพูดแค่นี้แหละนะครับนะสื่อนำโชคมาจากคู่ที่ปกปิดซ่อนเร้นนะครับหรือคู่ที่มีตำหนินะ ประมาณนี้คุณลองไปพิจารณาดูนะครับอ่าแล้วก็ เอ่อ แนวทางเสริมดวงคนวันอังคารนะครับอย่างแรก เข็มฉีดยา มีดผ่าตัด ของมีคมทุกประเภทนะครับไม่ใช่อย่างแรกอย่างเดียวเอาอย่างอย่างเดียวประเภทเดียวอ่ะแต่มันมีหลาย หัวข้อก็เนี่ยเข็มฉีดยามีดผ่าตัดของมีคมก็ถ้าเกิดสมมติใบมีดโกนที่จะถวายพระอย่างเงี้ยก็เป็นใบมีดโกนก็ที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมใช่ไหมฮะ ก็จำนวนก็คือแปดเล่มหรือว่าแปดกล่องนี่ก็ใช้ได้นะครับหรือใครอยากทำบุญให้กับเด็กๆนะครับก็ อุปกรณ์การกีฬาอย่างนี้ก็ได้นะครับใครอยากทำบุญให้โรงพยาบาลเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์นะครับที่เป็นแบบเครื่องช่วยหายใจอย่างเงี้ยก็ได้นะครับของมีคมเนี่ยได้นะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับคนวันอังคารได้แก่สี่ สาม ห้านะครับสี่ สาม ห้า สีนำโชคครับสีเขียวสีฟ้านะครับเอ่อเอ้ยไม่ใช่พูดผิดพูดผิด <laughs> สีนำโชคนะครับนะสีเขียวนะครับสีส้มนะครับแล้วก็สีเหลืองครับ <laughs> เขียวส้มเหลืองนะครับแม่นะครับตาลายวะ อัดคลิปตอนนี้ดึกแล้ว <laughs> จะเที่ยงคืนแล้วนะครับตาลายกันบ้าง <coughs> นะครับ ต่อมานะครับเรามาที่คนวันพฤหัสบดีนะครับคนพฤหัสบดีนะครับคนวันพฤหัสบดีครับโอ้โหดาวนี้ก็จะย้ายด้วยนะสองตุลานี้ดาวพฤหัสจะยกย้ายนะครับเขาเรียกว่าเดินด้วยความวิกลคติอ่าวิกลคติก็คือเดินแบบผิดเพี้ยนไปนะครับผิดเพี้ยนไปก็คือเขาแบบอ่าเขาเดินมีการเดินเดินหน้าเร็วนะครับแล้ว <laughs> เออมีถอยหลังมีเดินหน้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องดาวย้ายนะครับวันนี้นะครับนะก็ คนวันพฤหัสบดีนะครับนะซึ่งมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวใช่ไหม สื่อนำโชคนะของคนพฤหัสนะฟังให้ดีนะ ถ้าคุณไป เข้าโรงพยาบาลนะ อันนี้ไม่ได้แช่งไม่ได้อะไรแต่ว่าถ้าคุณมีเหตุที่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับหรือว่าเออไปหาหมอนะครับหรือแม้กระทั่งไปขอรับยาเฉยๆอะไรเงี้ยนะเออมีเหตุแบบต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะคือบางคนแค่ไปตรวจตามหมอนัดอ่ะไม่มีอะไรมากนะหรือบางคนก็อาจจะมีอะไรมากนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเหตุอะไร ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับไปเจอคุณหมอไปอะไรเงี้ยนะนะเอาเลขเกี่ยวกับ โรงพยาบาลหรือคลินิกอ่ะ การรักษาของคุณนะตัวเลขเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพของคุณ นั่นแหละเอามาลุ้นโชคนะครับบิลค่ายานะครับเลขห้องโรงพยาบาลนะครับเลขคิว นะครับเลขความดันอย่างเงี้ยเลขวัดความดันเนี่ยคือเอามาเล่นนะครับอะไรที่แบบเห็น นะคุณก็ต้องฝึกนะครับช่างสังเกตเนาะเวลาเข้าไปรับบริการนะครับในโรงพยาบาลหรือคลินิกอนามัยต่างๆนะครับได้ตัวเลขอะไรมาก็พิจารณาสักนิดหนึ่งนะครับนะสื่อนำโชคของคุณจะมาจากเรื่องของสุขภาพโรงพยาบาลอนามัยคลินิกต่างๆนะครับอ่าแล้วก็ จุดต่อมานะครับ อ่าถ้าคุณ ล่าสุดเลยนะที่เขาเกิดเหตุโดนอายัดบัญชีบางละอะไรนะอ่าถ้าเกิดลักษณะนี้นะครับอ่าเรียกว่าพระรหัสหีนะพระรหัสหีนะ ศัพท์ทางโหรอันนี้ไม่ต้องไปฟังมัน แต่ความหมายก็คือว่าพระรหัสคือธนาคาร นะครับศัพท์ทางโหรหมายความว่า ธนาคารที่มีปัญหา นะครับพระฤหัสหินะธนาคารที่มีปัญหา ถึงได้บอกไงว่า ถ้าคุณถูกอายัดในช่วงนี้นะครับคุณเอาเลข เลขที่บัญชีธนาคาร นะครับหรือเลขสาขาธนาคารนะครับเอามาลุ้นโชคซะนะครับหรือนะถ้าเกิดว่าคุณ มี เหตุหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเรื่องของบัญชีธนาคารของคุณอันนี้พูดแบบกว้างๆเลยนะถ้ามีเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับธนาคารของคุณคุณลองเอาเลขที่บัญชี ที่มันเกิดเหตุขึ้นนะครับมาลุ้นโชคดูนะครับอาจจะเป็นโชคให้เราได้นะ <laughs> เป็นแบบนี้นะครับดาวพฤหัสเองเนี่ยณขณะนี้นะครับยังเป็นอุจจาวิราชอยู่กำลังที่จะไต่ขึ้นอยู่ตำแหน่งสูงสุดนะกำลังจะไต่ขึ้นไปตำแหน่งสูงสุดก็คือมหาอุดนะครับเพราะนั้นก็ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วกันเอางี้พูดแค่นี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่าบางครั้งสิ่งดีๆเนี่ยก่อนจะเกิดสิ่งดีขึ้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีเเกิดสิ่งที่ ที่เราไม่ค่อยสบายใจขึ้นก่อนนะครับเกิดสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีเนี่ยขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เกิดเป็นฟ้าหลังฝนนะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แนวทางเสริมดวงนะคนวันพฤหัสเนี่ยคือให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลทุกประเภทเลยหยอดตู้โรงพยาบาลนะครับ ทำบุญเกี่ยวกับเครื่องช่วยหายใจนะครับหรือแม้ทั้ง มีดผ่าตัดเข็มฉีดยาหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคุณหยอดตู้นะมูลนิธิโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับได้หมดเลย อันเนี้ยแบบกว้างๆเลยคนวันพฤหัสทำได้นะครับเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับสองนะครับก็คือโรงพยาบาลเหมือนกันแต่เป็นโรงพยาบาลสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธเนี่ย ได้นะครับก็ทำบุญนะครับสามนะมีหลายอย่างนะสามคือทำบุญเกี่ยวกับความรู้นะครับก็คือหนังสือหนังหาตำราเรียนนะตำรับตำรา นะครับใครจะบริจาคเป็นหนังสืออย่างเงี้ยนะครับหรือว่า ทำบุญเป็นค่าเล่าเรียนให้กับพระภิกษุสามเณรอะไรเงี้ยหรือคุณจะแบบ ให้เป็นค่าเล่าเรียนของเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ได้หมดคือเกี่ยวกับความรู้สติปัญญาทำบุญเกี่ยวกับความรู้สติปัญญาได้หมดเลยนะครับอ่านี่คือคนวันพฤหัสนะฝากไว้นะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับคนวันพฤหัสบดีครับได้แก่ เก้าศูนย์ห้านะครับเก้าศูนย์ห้า สีนำโชคครับสีเหลืองสีส้มและสีเขียวนะครับ ต่อมาครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์เนี่ยสุดท้ายละอ่าคนวันศุกร์เนี่ยอย่างแรกนะครับโอ้โหศุกร์ทนังสัจชะมรณะแหมมีทั้งดีทั้งไม่ทั้งทั้งทั้งหน้า นังต้องพิจารณาอย่างนี้แต่ก็คือว่าอย่างแรกการสื่อนำโชคเนาะ เลขที่บัญชีธนาคารก่อนนะครับเลขที่บัญชีธนาคารสองนะมาคู่กันเลยคือรหัส เอ ที เอ็ม ใช่ไหมอ่าคือรหัสอะไรเลขอะไรที่มันเกี่ยวกับการเงินน่ะ เกี่ยวกับธุรกรรมการเงินน่ะนะครับบางทีหมอแมนอาจจะนึกไม่ออกไงอ่าบางทีคุณอาจจะมีเนาะบางคนแบบเขียนเช็คมีเลขที่เช็คอะไรเงี้ยนึกออกไหมอ่าบางทีเนี่ยหมอแมนนึกไม่ออก <laughs> คือคือกิจธุระหรือธุรกรรมของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันไงอ่าหมอแมนนี่ไม่มีธุรธุรกรรมอะไรมากมายนักใช่ป่ะก็มีเลขที่บัญชีธนาคารรหัส เอ ที เอ็ม อะไรก็จบแล้วใช่ป่ะอ่าสำหรับพี่ๆบางท่านเนี่ยจะมีเฮ้ยเรื่องเช็คเรื่องอะไรเงี้ยทำธุรกิจใช่ป่ะเออถ้ามีเลขที่เกี่ยวกับ ธุรกรรมทางการเงินอ่าหรือธนาคารนะครับลองเอามาลุ้นโชคดูนะครับสองนะครับเลขเกี่ยวกับการเดินทางครับอ่าจะเป็นเลขห้องโรงแรมนะครับที่เราไปพักอ่า ช่วงระหว่างเดินทางเดินทางใกล้เดินทางไกลเอาหมดนะครับเดินทางต่างจังหวัดก็เอาไปพักโรงแรมบางคนไปเที่ยวนะครับอ่าพักห้องโรงแรมอ่าเอาเลขห้องมาซื้อนะครับบางคนไป ไกลหน่อยต่างประเทศนะครับต่างประเทศเนี่ยจะมีหลายเลขนะอ่าเลขห้องแล้วนะยังมีเลขไฟเครื่องบินอีกนะครับ เลขที่มันเกี่ยวกับการเดินทางนะครับลองเอามาเล่นดูนะครับศุกร์สหัชชะมรณะสหัชชะการเดินทางใกล้มรณะการเดินทางไกลเห็นไหมคือมันเข้าเกณฑ์หมดเลยอะนะครับแล้วดาวศุกร์เนี่ยในจักรราศีเนี่ยยังเล็งเสากับราหูเห็นไหมราหูก็ต่างประเทศเนี่ยเสาเนี่ยคือการเดินทางไกลเห็นไหมคือสองศาสตร์ที่หมอแมนดูนะนะศาสตร์จักรราศีเนี่ยลัคนาราศีนะครับแล้วก็เลขเจ็ดตัวนะครับก็สอดคล้องกันหมดเลยสำหรับคนวันศุกร์เพราะนั้นแนวทางไปทิศทางเดียวกันนะอ่ะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับแนวทางเสริมดวงคนวันศุกร์นะครับอ่าศุกร์มรณะเนี่ยต้องทำอะไรศุกร์เนี่ยก็คืออ่าเรื่องของ อ่าผ้าเห็นไหมมรณะคืออะไรความตายอ่ะแปลกันง่ายๆคือจริงๆมีหลายความหมายนึกออกไหมแต่จะแปลให้เข้าใจง่ายๆถึงที่มาที่ไปนะครับทำบุญผ้าขาวห่อศพ ทำบุญผ้าขาวห่อศพนะครับทำบุญให้ ให้ศพไม่มีญาติเป็นเจ้าภาพงานศพเนี่ยทำได้ทำได้หมดเลยนะครับทำบุญลงศพต่างๆนานานะครับออกทรัพย์ปัจจัยในการซ่อมแซมบูรณะนะครับเมรุเผาศพอย่างเงี้ยทำได้นะครับแต่นะ ลำดับแรกเลยที่ต้องพิจารณาก็คือผ้าขาวห่อศพนะอ่าไปทำนะครับสองคือทำเกี่ยวกับ ของกินนะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับของกินออกโรงทานได้ไหมได้นะครับ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะเรามอบเราบริจาคให้คนยากไร้ได้ไหมได้นะครับใช่ไหม การทำพวกนี้เนาะก็ สอดคล้องกับดวงที่สุดในช่วงนี้เลยนะครับลองไปทำดูนะครับ นี่คือแนวทางเสริมดวงนะเลขนำโชคสามหมายเลขนะครับคนวันศุกร์ได้แก่หนึ่งสี่หก สวยนะแต่ เป็นเลขงวดที่แล้วนะเออสองตัวด้านบนงวดที่แล้วนะนะเดี๋ยวลุ้นเอาว่างวดนี้จะมาอีกไหมนะฮะหนึ่งสี่หกนะครับสีนำโชคเน้นสีเขียวสีแดงแล้วก็สีฟ้านะครับ เอาละนะครับครบถ้วนนะครับวันนี้นะครับในส่วนของเลขนำโชคตามวันเกิดวันนี้ครบถ้วนทั้งแปดวันเกิดนะครับรวมวันพุธกลางคืนด้วยนะครับก็อ่ะลองดูนะครับชื่นชอบก็ลองติดกันเอาไว้สักหน่อยนึงนะครับถ้าดูแล้วไม่ชอบข้ามไปก่อนผ่านไปก่อนไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวถึงเวลาที่เห็นเลขชอบจริงๆอาจจะเป็นจังหวะที่เอ้ยอ่ะเราอาจจะชอบเราอาจจะมีโชคก็ได้นะครับแต่ช่วงที่เราไม่ชอบเราไม่ถูกชะตาก็ข้ามข้ามผ่านผ่านได้นะครับแต่ถ้าสำหรับหมอแมนแนะนำก็คือติดเลขตัวเองไว้นะติดไว้ทุกงวด <laughs> เหมือนจะติด <laughs> เหมือนจะติดเหมือนจะเล่นหวยจนติดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ว่าเราเล่นเป็นเกมอ่าเล่นให้เป็นความบันเทิงเอาพอสนุกสนานนะครับอย่าไปหวังแบบรวยทางลัดถ้าเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยถ้าเกิดดวงวาสนามันได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวมันถูกเองนะไม่ต้องซีเรียสนะเราเล่นไปเราตามแนวทางที่เราได้มานะครับไม่ต้องไปทุ่มเทอะไรมากนะครับเล่นหวยเราลุ้นเราเสี่ยงได้แต่ก็ต้องมีสตินะเออนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเอาล่ะขอทุกท่านเนี่ยโชคดีนะครับแล้วก็หยิบจับเลขตัวไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆรับทรัพย์กันทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ